เชิญครับ
ฮะท้ายกว้างๆอย่างนี้มันก็ต้องพวกเราสิครับ
เชิญ
Oh my god.
เชิญครับมา อ่ะ
โอ้โหสองคนได้หรือเปล่าเนี่ย
ลองคนหนึ่งก่อนดิเข้าทีละคน โอ้โห
โอ้โห
ไอ้คนเดียวเข้าได้อยู่แล้วนะ
เอ๊ะ มันมันแคบเหมือนกันนะดูเหมือนกว้างอ่ะไปเทียบกับซีรีส์ห้านี่ซีรีส์ห้าใหญ่กว่าเยอะเลย
โอ้ซีรีส์ห้าใหญ่อยู่แล้วมา
โอ้ต้องสลับขั้วนะ
โอ้โหโอ้โห เฮ้ยได้ได้ได้
ได้
ใครบอกไม่ได้
มันปิดไม่ได้
ได้แต่เอาหัวลงไม่ได้
มันปิดไม่ได้
เฮ้ยได้อ่าโอเค
สุดแล้ว
ปิดได้ไหมแบงค์
แบงค์ลองปิดดูสิ
ติดขานิดนึง เฮ้ยได้เว้ย
โอเค
เฮ้ยจะซีรีส์ห้าได้สองคน
อุ้ย ซีนี่มันมันเป็นตระกูลเล็กที่สุดแล้วนะ
ก็ถือว่าท้ายใหญ่
ถ้าเป็น A ครับ
เอกค่ะเอกค่ะแต่คนเดียวเข้าได้แต่ไม่ได้ลองเหมือนกันกลัวกลัวออกไม่ได้
อืม